สำหรับไพ่ พระนารายณ์บรรทมสินนะโอ้ไพ่ใบนี้ดีมากๆเลยเขาบอกว่าชาวราศีกันเนี่ยช่วงนี้เป็นจังหวะดีโอกาสดีเกณฑ์ดีและทำสิ่งใดก็มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเป็นอย่างดีนะคะได้รับความเชื่อมั่นเชื่อถือจากผู้หลักผู้ใหญ่ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลนะคะชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะอย่าลืมนะคะให้ คอยศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมพัฒนาศักยภาพความรู้ความสามารถของชาวราศีกันนะคะอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะ กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับอาจารย์บียิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะวันนี้อาจารย์บียิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกันย์ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2566 ค่ะ เรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุพังสการะวันทนังครูบาจาริยังจริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโลคเยนะสุเขนะจะชมามิหังสาธุสาธุสา ธุ เพื่อนๆคะท่านใดที่เกิดระหว่างวันที่1ถึง30กันยายนนะคะตามหลักวิชาไพ่พรหมยานถือว่าตัวท่านเนี่ยเป็นผู้ที่เกิด ราศีกันนะคะ แต่หากท่านเนี่ยไปรับการพยากรณ์ดวงชะตาแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ แบบนั้นเขาจะแบ่งช่วงราศีต่างๆตามระบบนิรยนะนะคะและตามระบบ สุริยคติจันทรคติแบ่งตามแบบสากลแบ่งแบบจีนนะคะแต่หลักวิชาการของไพ่พรหมยานเราแบ่งวันที่1ถึง30กันยายนถือว่าตัวท่านเป็นผู้ที่เกิดราศีกันค่ะ เบยิปซีคลายใจขออนุญาตนะคะเลือกไพ่แทนชาวราศีกันทุกคนทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะดังนั้นท่านผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆนะคะเดี๋ยวอาจารย์ยิปซีคลายใจขออนุญาตแบ่งไพ่ออกมาครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็จะเลือกไพ่ แทนตัวนะคะชาวราศีกันค่ะแม้ กรีดไพ่สวยนะคะท่านผู้ชมนะ แม่ค่ะโอ้โห มารับชมนะไพ่ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกเนี่ยเขามีอายุอานาม 23 ปีเต็มแล้วนะคะท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยความแม่นยำชัดเจนของไพ่เนี่ยจึงมีมากนะคะโอ้โห พลังงานเนี่ยผ่านมือสู่ไพ่จากไพ่ สู่มือนะคะแม่นมากๆนะคะแม่ค่ะ เรามารับชมกัน ไหนดูซิดวงชะตาเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห ไพ่ใบแรกนี่สวยงามมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะคะ ได้ไพ่สวยนะ ท่านผู้ชมคะสำหรับไพ่ องค์เทพธิดาพระจันทร์นะคะเขาบอกเลยนะว่าตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีกันเนี่ยเป็นผู้ที่รักสวยรักงาม การที่เราเนี่ยมาคอยดูแลบุคลิกภาพนะคะทั้งภายนอกทั้งภายในของเราเนี่ยให้อยู่ใน ลำดับที่ดีนะคะอยู่ในเกณฑ์ดีเป็นสิ่งที่ดีนะคะอย่างเช่นการรักษาจิตรักษาใจของเราให้มีความเอิบอิ่มอิ่มเอมใจอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยทีเดียวนะคะเพราะทำให้จิตใจของเรามักจะลอยอยู่ในที่สูงท่านผู้ชมกฎของ The Law Attraction นะคะท่านผู้ชมการที่จิตของเราเนี่ยลอยอยู่ในที่สูงนะคะเราเองก็จะสามารถที่จะไปจูนกับคลื่นความถี่ที่เหมาะสมคลื่นความถี่ที่ลอยอยู่ในที่สูงนะคะเช่นคลื่นความถี่ของความมั่งคั่งความร่ำรวยคลื่นความถี่ของความสุข คลื่นความถี่ของความสำเร็จเป็นต้นนะคะพอเรามีอารมณ์ดีมีจิตใจที่เบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจนะคะ คลื่นความถี่ในตัวเราเองก็จะสามารถไปเชื่อมโยงกับคลื่นความถี่ที่ เราเขาลอยอยู่ในอากาศนี่แหละค่ะท่านผู้ชมนะคะดังนั้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีกันจะเป็นผู้ที่มีอารมณ์ที่เบิกบานใจและอิ่มเอมใจตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้เลยทีเดียวนะคะชาวราศีกันตัวท่านเองเนี่ยมีโอกาสที่ลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวดูแลความหล่อความเท่ความสวยงามของตัวท่านอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียว และนอกจากนี้นะคะ มีเหตุค่ะหรืออาจมีบุคคลต่างๆในวงสังคมมาชักชวนท่านเนี่ยไปทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลเสริมบุญเสริมบารมีช่วยเหลือเด็กกำพร้าช่วยเหลือคนชราเป็นต้นนะคะเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากเลยนะคะได้ดูแลทั้ง จิตทั้งใจทั้งกายของชาวราศีกันแถมซ้ำยังได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะคะตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้เห็นไหมไพ่สวยไหมไพ่สวยมากเลยยังมีความสุขนะคะนะองค์เทพธิดาพระจันทร์นะคะสำหรับใบต่อมาเป็นองค์เทพทักษะค่ะนะคะเขาบอกว่าท่านใดก็ตามนะหากมีใครบางคนมาชักชวนให้ไปร่วมหุ้นลงทุนในด้านต่างๆที่จะต้องใช้เงินใช้ทองของท่านเนี่ยควรต้องมาตรวจสอบดวงชะตาเสียก่อนนะคะมาดูเลยว่าจังหวะนี้ดีไหมที่ตัวท่านเองจะลงทุนในช่วงนี้มีเกณฑ์การดีไหมที่จะ มีการลงทุนในช่วงนี้คะนะคะนะต้องตรวจสอบให้ดีนะคะท่านผู้ชมนะเห็นไหมได้องค์เทพทักษะเนี่ยก็บอกว่าให้มีความระมัดระวังในด้านของเงินเงินทองทองให้คอยดูแลในเรื่องของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยให้ดี นะคะให้บริหารในด้านดูแลในด้านของการบริหารการเงินเนี่ยให้ดีนะคะหากท่านใดเนี่ยมีความเข้าใจในด้านของการบริหารการเงินมีความเข้าใจในเรื่องของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายพอสมควรแล้วแต่ต้องการเพิ่มทักษะกิมมิคความรู้เกี่ยวกับในด้านของระบบบัญชีเกี่ยวกับในด้านของการบริหารการเงินให้นำตัวของท่านเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับบุคคลผู้ที่เขาเนี่ยเก่งทางด้านนี้นะคะนะท่านผู้ชมเห็นไหมให้ระมัดระวังนะในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีรอยรั่วทางด้านการเงินนะคะชาวราศีกันระมัดระวังให้ดีนะคะแต่ถ้าระมัดระวังดีแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ไพ่ก็เตือนมานะคะว่าควรต้องมีความระมัดระวังค่ะในด้านของเงินเงินทองทองนะต่อมาค่ะได้องค์เทพพระเพลิงนะคะท่านผู้ชมค่ะไพ่ใบนี้นะคะท่านใดก็ตามนะที่ช่วงนี้เนี่ยในด้านของการปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคุณแม่ระหว่างตัวคุณกับเครือญาติพี่น้องนะคะระหว่างตัวคุณกับเพื่อนสนิทมิตรสหายช่วงนี้เกิดการเข้าใจผิดกันได้ง่ายง่ายนะคะดังนั้นชาวราศีกันทำจิตใจเนี่ยให้อยู่ในที่สูงเอาไว้ทำจิตใจให้มีพลังงานเนี่ยอยู่ในระดับที่ดีทำอารมณ์ให้เบิกบานใจอย่าวู่วามอย่าใจร้อนช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะการปฏิสัมพันธ์กับบุคคลใกล้ชิดเช่นคุณแม่ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายมีโอกาสเกิดความเข้าใจผิดเนี่ยกันง่ายเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยหากชาว ราศีกันเนี่ยรักษาจิตรักษาใจให้อยู่ในระดับที่ดีอยู่ตลอดเวลาเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็อาจไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าไพ่เตือนมาแล้วนะดังนั้นนะคะให้คอยควบคุมอารมณ์รักษารักจิตรักษาจิตรักษาใจนะฮะของท่านเนี่ยให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจอยู่ตลอดทั้งวันนะคะท่านผู้ชม อู้ใบนี้ดีมากเลยอะนะ โอ้โหดีมากเลยพระนารายณ์ทรงสุบรรณท่านผู้ชมนะคะ เป็นความโชคดีของชาวราศีกัน ในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยหากท่านใดทำธุรกิจออนไลน์ทำธุรกิจออฟไลน์ทำธุรกิจการเกษตร ทำธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้นะคะชีวิตเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยการสร้างการเงินการทองเนี่ยการสร้างการงานเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นมีเกณฑ์โอกาสได้รับการตอบรับนะคะที่ดีจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรนะฮะดังนั้นชาวราศีกันลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมาบริหารจัดการดำเนินการดำเนินสิ่งที่ชาวราศีกันกำลังดำเนินการอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะเห็นไหมเป็นความโชคดีมีโอกาสได้รับการผลักดันรับการสนับสนุนนะคะจากบุคคลต่างๆเนี่ยทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร หากท่านใดอยู่ใน บริษัทอยู่ในสถานประกอบการสถานที่ราชการก็มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะจาก section ต่างๆจากหน่วยงานต่างๆรวมทั้งในหน่วยงานของท่านด้วยนะคะเรียกว่าได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนเนี่ยเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะ ต่อมานะคะไกลทองปราบชาละวานนะชาวลัคนาราศีกันตัวท่านเองจะต้องมีในด้านของการฝึก นะคะเพิ่มเสริม ความรู้ นะคะเก็บเกี่ยวความรู้ในเรื่องราวที่ชาวราศีกันเนี่ยมีความสนใจบางท่านมีความสนอกสนใจในด้านของการเงิน บางท่านมีความสนอกสนใจในด้านของภาษา บางท่านมีความสนอกสนใจในด้านของวิชาโหราศาสตร์นะคะดังนั้นเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็เป็นช่วงจังหวะดีเป็นเกณฑ์ดีของท่านนะคะ ให้เร่งรีบศึกษาค้นคว้าหาความรู้หาสมุดดีๆมาสักหนึ่งเล่มนะคะสมุดบันทึก จดเรื่องราวต่างๆสิ่งต่างๆที่ชาวราศีกันต้องการสรรสร้างและลงมือทำโดยเฉพาะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ ชาวราศีกันเนี่ยรักและมีความเข้าจิตเข้าใจ มีความรู้เรื่องประทานโทษค่ะมีความรู้ในเรื่องนั้นเนี่ย นะคะพอสมควร นำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับครูโค้ชครูบาอาจารย์ เพิ่มทักษะเพิ่มกิมมิคเพิ่มความรู้ความสามารถให้กับตัวท่านนะคะ มีการวางแผน ว่าท่านต้องการสรรสร้างดำเนินการในเรื่องนี้ให้เสร็จสิ้นนะคะเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่เช่นภายใน2 วัน 2 สัปดาห์ 3 เดือน ครึ่งปีหรือภายใน1ปีนะคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนไม่ลังเลไม่สงสัย นะให้เขียน list ลงไปในสมุดเลย แล้วเรียงลำดับขั้นตอนตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z เลยทีเดียวนะคะ ดำเนินการสรรสร้างสิ่งเหล่านั้นด้วยความอดทนด้วยความมีระเบียบมีวินัย มีการนำผลงานเหล่านั้นเนี่ยมาทดสอบใช้เมื่อเขาเกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมา เมื่อทดสอบใช้แล้วมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลดีแล้วท่านสามารถแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะชาวราศีกันย์นะในไพ่ก็บอกให้เร่งรีบดำเนินการเลยนะแล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนนี้ไพ่ขุนแผนกับประโทษไพ่ไกรทองปราบชาละวันเนี่ยเขาบอกเลยว่า ตัวท่านเองใจเนี่ยมีความกระตือรือร้น มีความมุ่งมั่นมีแรงปรารถนาอันแรงกล้าที่ต้องการสรรสร้างสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมขึ้นมาอย่างชัดเจนค่ะดังนั้นนะคะชาวราศีกันย์ให้เร่งรีบลงมือทำในทันทีการที่ตัวท่านเองเนี่ยได้ list รายการต่างๆลงไปในสมุดก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วนะคะก่อนอื่นเลยหลังจากฟังคลิปนี้เสร็จแล้วชาวราศีกันย์ไปหาสมุดบันทึกสวยๆมาไว้สักเล่มนะคะแล้วเร่งรีบเขียน เรื่องราวต่างๆโครงการต่างๆแผนต่างๆสิ่งต่างๆที่ชาวราศีกันย์ต้องการสรรสร้างดำเนินการและต้องการสร้างสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะ โอ้โหใบนี้ได้จูกัดเหลียงค่ะนะองค์ขงเบ้งตัวท่านเองเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยถึงแม้ว่า ในเรื่องการเงินการทองนี้นะคะมีไพ่เตือนมาว่าให้ระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่มี ซัมวันเนี่ยฮูซัมวันเข้ามาชักชวนให้ร่วมลงทุนด้วยในไพ่เตือนเลยนะว่าให้พิจารณาวิเคราะห์ให้ดีหรือตัวท่านเนี่ยไปตรวจสอบดวงชะตาในด้านการเงินหรือดูดวงซิว่าช่วงนี้เนี่ย ตัวท่านเองไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับผู้ที่เข้ามาชวนท่านแล้วเนี่ย เป็นอย่างไรถ้าตามไพ่พรหมญาณในวันนี้ไม่ดีนะคะเสียเงินแน่ๆนะคะท่านผู้ชมดังนั้นท่านผู้ชมก็ใช้ความพิจารณาให้ถี่ถ้วนเลยทีเดียวนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามยังได้ไพ่ของเบ้งนะคะเขาก็บอกว่าชาวราศีกันเองก็สามารถ แก้ไข ความท้าทาย หรือสิ่งที่มันสลับซับซ้อนเนี่ยได้อยู่ดีนะสำหรับท่านที่อาจจะลงทุนไปแล้วนะคะตัวท่านเองก็ค่อยๆดูแลในด้านของระบบบัญชีระบบการเงินให้มีความละเอียดรอบคอบมากยิ่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะฮะและในไพ่องค์ของเบ้งนี่ก็บอกว่าตัวท่านเองสามารถที่จะบริหารจัดการ ดำเนินการดำเนินสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่สลับซับซ้อนนะคะให้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดี และสามารถกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆเหล่านี้ไปได้อย่างดีเรียกว่ายังปลอดภัยอยู่แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้มีการลงทุนในช่วงนี้ก็ ให้ระมัดระวังนะคะนะให้ระมัดระวัง นะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะได้เทพธิดาแมงป่องนะคะสำหรับท่านใดที่แต่งงานแล้วเนี่ยต้องใส่ในด้านของความโรแมนติกลงไปในความรัก ในชีวิตคู่ของท่านเนี่ยให้เยอะๆนะคะคอยบอกรักกัน แสดงความเข้าจิตเข้าใจกันแสดงความเป็นกัลยาณมิตรกันกับคู่ของท่านค่ะนะคะแต่ไพ่ใบนี้ก็น่ารักอยู่อย่างหนึ่งนะคะเทพธิดาแมงป่องเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยไพ่บอกมาเลยนะคะว่า มือที่2มือที่3เนี่ยในตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ไม่กล้าเข้ามายุ่งวุ่นวายในครอบครัวของคุณอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าตัวคุณและตัวคู่ของคุณเนี่ยต่างก็โฟกัสมาที่กันและกันนะคะจึงไม่มีช่องว่างสำหรับบุคมือที่2มือที่3มือที่4มือที่5นะคะนะสำหรับท่านที่ เป็นแฟนกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยไพ่ เทพธิดาแมงป่องก็บอกว่าค่อนข้างมีความชัดเจนดีมากเลยนะคะเกณฑ์การแต่งงานก็เป็นไปตามที่ได้วางแผนเอาไว้นะสำหรับท่านใดที่เคยอกหักรักคุดรักเป็นพิษรักมีบาดแผล เหมือนกับตัวท่านเองช่วงนี้ยังคงระมัดระวังอยู่ยังไม่ปล่อยจิตปล่อยใจยังไม่เปิดโอกาสให้บุคคลใหม่เนี่ยเข้ามาในชีวิตนะคะและสำหรับท่านใดที่มีหุ้นส่วน สำหรับท่านที่มีธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวเองนี่นะคะหุ้นส่วนเป็นคนจริงจังจริงใจเป็นคนฉลาดหลักแหลมไหวพริบดีนะสามารถที่จะเข้ามาผลักดันส่งเสริมธุรกิจส่วนตัวของชาวราศีกันเนี่ยให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้นะ กลับมาที่ไพ่พระเพลิงนะคะ ให้ชาวราศีกันระมัดระวังสุขภาพพลานามัยของคุณแม่ค่ะช่วงนี้คุณแม่อาจจะมีอาการแพ้แดดหน้ามืดตาลายนะคะแพ้แสงสำหรับคุณแม่ที่อยู่กับมือถือหรืออยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะคะดังนั้นชาวราศีกันต้องคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพพลานามัยของคุณแม่เนี่ยให้มากเป็นพิเศษค่ะนะ ต่อมานะคะท่านผู้ชมได้พรานบุญจับ นางมโนรานะคะ ความลังเลความสงสัยเนี่ยมันไม่ดีเลยท่านผู้ชม มันเป็นตัวเบรกตัวบล็อกความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในชีวิตเนี่ยของเรา รวมทั้งคำพูดที่ฉุดรั้ง คำพูดที่ดูถูกดูแคลนคำพูดที่ดับฝัน นะ ดังนั้นเนี่ยชาวราศีกันเนี่ยหากตัวท่านเองมีโครงการใดๆก็ตามนะคะ ให้ตัวท่านเนี่ยโฟกัสไปที่ตัวของท่านเอง มุ่งไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า ก้าวไปข้างหน้า นะในระหว่างทางไม่ต้องสนใจใดๆทั้งสิ้นสนใจตัวท่านเพียงผู้เดียว นะโฟกัสไปในสิ่งที่ชาวราศีกันมุ่งมั่นและตั้งจิตตั้งใจและต้องการคว้า มาให้ได้ในชีวิตของชาวราศีกันนะคะไพ่เตือนมานะเห็นไหมต้องมีจิตใจที่หนักแน่น นะมีเป้าหมายที่ชัดเจนในขณะเดียวกันให้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยควบคู่ไปด้วยรู้แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมไปด้วยนะคะชาวราศีกันย์ ต่อมานะคะมารับชมต่อสำหรับในด้านของสุขภาพพลานามัยของชาวราศีกันช่วงนี้ให้ระมัดระวังการเดิน อาจจะเดินอยู่บนพื้นถนนธรรมดานี่แหละหรือจะขึ้นบันไดนะคะขึ้นรถลงเรือให้ระมัดระวังในด้านของ ขาพลิกนะคะพลิกแพลงนะข้อซ้นนะคะให้ระมัดระวังด้วยนะ ต่อมาค่ะโอ้โหนี่เจ้าที่เจ้าทางนะเขารักท่านนะคะชาวราศีกันดังนั้นเนี่ยชาวราศีกันดูแลในด้านของฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยของท่านนี้ให้ดีนะคะเห็นไหมได้องค์เทพพระเสาร์นะคะดูแลฮวงจุ้ยให้ดีดูแลหิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยให้สะอาดนะคะนำฝุ่นออกให้หมดเลยนะคะหรือท่านใดที่ชอบ ขึ้นดอกไม้สดในทุกวันพระนะคะแนะนำให้ตั้งไว้ประมาณ3วันหลังจากนั้นเนี่ยให้ลานะคะแล้วนำดอกไม้นั้นไปทิ้งล้างจากกันคว่ำไว้เรียบร้อยรอวันพระหน้าเพื่อเตรียมดอกไม้สดขึ้นหิ้งพระในครั้งต่อไปค่ะนะเพราะเนื่องจากว่าถ้าดอกไม้สดเราวางไว้เป็นสัปดาห์เนี่ยเน่าและมีกลิ่นเหม็นนะคะทำให้ เงินทองนิ่งไปด้วยนะคะนะหิ้งพระวิ่งหิ้งเจ้าก็นำฝุ่นออกไปด้วยนะคะท่านผู้ชมนะ ต่อมาแค่ สรุปแล้วก็คือดูแลในด้านของฮวงจุ้ยให้ดี นะคะดูแลจัดฮวงจุ้ยเนี่ยให้ถูกหลักฮวงจุ้ยค่ะสิ่งใดที่มันรกนะคะเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องสิ่งใดที่มีคุณค่าทางจิตใจก็เก็บเอาไว้นะคะสิ่งใดที่ไม่ได้ใช้มันนานแล้วให้จำหน่ายใจแจกไปซะนะคะชาวราศีกันนะเก็บไว้รกบ้านนะกีดขวางการเดินทางของการเงินด้วยนะคะและทำให้ตัวท่านเองมีความเครียดวิตกกังวลใจเนี่ยอยู่บ่อยๆเลยนะองค์เทพพระเสาร์เนี่ยท่านมาบอกเลยทีเดียว ต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ได้องค์เทพพระนางสีดานะคะ เทพพระนางสีดาเนี่ยนะเขาบอกว่าในด้านของธุรกิจการงานของชาวราศีกันเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีได้รับความเชื่อมั่นเชื่อถือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนี่นะจากเพื่อนร่วมงานได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานไพ่ดีมากนะเห็นไหมโอ้โห ดีมากๆไพ่สวยงามมากนะคะเรียกว่าหน้าที่การงานของท่านเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีไม่ว่าท่านจะรับราชการรัฐวิสาหกิจอยู่โรงงานอยู่บริษัทนะคะไม่ว่าจะดำเนินธุรกิจใดก็ตามนะคะทุกชนิดบนโลกใบนี้ชาวราศีกันก็ได้รับการยอมรับนะคะได้รับความเชื่อมั่นจากบุคคลต่างๆในหน่วยงานและในองค์กรของชาวราศีกันค่ะ นะคะเรื่องหน้าที่การงานดีมากนะคะท่านใดที่ไปสอบสัมภาษณ์นะคะในด้านการงานต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานระบบราชการเอกชนรัฐวิสาหกิจนะคะโอกาสเนี่ย ได้งานสูงมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชมเห็นไหมพระแม่นางสีดาเนี่ยท่านขึ้นมานะเขาบอกว่าตัวท่านเองได้รับความ เป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่เชื่อเป็นที่ได้รับความเชื่อมั่นเชื่อถือนะคะจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆเห็นไหมคะโอ้โหดีมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชม ต่อมาค่ะ ได้ ไพ่นะคะท้าววิรุณหกโอ้โหท่านผู้ชมค่ะ เนี่ยโชคลาภมีนะแต่ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเวลาที่ท่านต้องการเสี่ยงโชคหรือเวลาที่ท่านต้องการมีโชคลาภเนี่ย นะให้ท่านคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่ในด้านของบุคลิกภาพของตัวท่านนี้ให้ดีแต่งเนื้อแต่งตัวให้สวยให้หล่อให้เท่อยู่ตลอดเลยซึ่งในเดือนนี้เกณฑ์การถูกหวยรวยโปของท่านเนี่ยมีสูงเลยเพราะว่า ได้มาตั้งแต่ไพ่ใบแรกเลยนะคะเทพธิดาพระจันทร์เนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้ชาวราศีกันมีความสนอกสนใจในด้านของความรักสวยรักงามเนี่ยความหล่อความเท่มากเป็นพิเศษนะคะนะเวลาเราแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดีเนี่ยก็ดีนะท่านผู้ชมนะเป็นการเสริมบุคลิกภาพนะคะ ชวนมองด้วยแล้วผู้ที่มาติดต่อเจรจาพูดคุยกับเราเขาก็กล้าที่จะเข้ามาคุยกับเราด้วยนะคะกล้าที่จะตั้งคำถามกับเรานะฮะนะดังนั้นก็ต้องคอยดูแลในด้านของบุคลิกภาพนะคะพัฒนาบุคลิกภาพของตัวท่านเนี่ยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะราศีกัน สำหรับไพ่ พระนารายณ์บรรทมสินนะโอ้ไพ่ใบนี้ดีมากๆเลยเขาบอกว่าชาวราศีกันเนี่ยช่วงนี้เป็นจังหวะดีโอกาสดีเกณฑ์ดีและทำสิ่งใดก็มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเป็นอย่างดีนะคะได้รับความเชื่อมั่นเชื่อถือจากผู้หลักผู้ใหญ่ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลนะคะชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะอย่าลืมนะคะให้ คอยศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมพัฒนาศักยภาพความรู้ความสามารถของชาวราศีกันนะคะ อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะโอ้ดวงดีมากๆเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมนะความลังเลความสงสัยเนี่ยเป็นตัวเบรกเป็นตัวบล็อกความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในชีวิตของเรานะคะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันจบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะเข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ โดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์จีนรัสเซียฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ